ดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุสุขคนครับผม มื้อนี้ก็แอดก็ได้มาหอดมาถึงวัดปู่สี่สิบที่มาตามแนวทางของปู่สี่สิบกันเนาะครับคุณผู้ชมเนาะ
ไปยืนตากแดดโว้ย
ของ ของแม่ครัวปู่สี่สิบ เข้าตัวเพิ่นมัก
เออ
เข้าเจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆของเพิ่นเป็นบนล่างเพิ่นวงกลมให้เจ็ดหนึ่งกับแปดศูนย์ เลขมันออกหกศูนย์ของแม่ครัว อืม งวดนี้ขั้นมามา งวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกขั้น งวดนี้ขั้นมามาบ่เขาแม่แม่เพิ่นว่าสิ สิบวชว่าซั่น เข้าตรงๆเต็มๆเลย <laughs> แม่แม่แม่สี อืม
ปาที่เว้าไปเดิมเนาะปากนี่ลิ้นนี่เนาะ
<laughs> เป็นจังไดบ่ได้บวชเลย เออคันบ่เข้างวดนี้คันบ่เข้างวดนี้ว่าสิบวชแม่นบ่บ่ได้บวชเลยล่ะ
ผู้ใดว่าข่อยสิบวชข่อยเว้าตอนใดผู้ใดเป็นผู้เว้าเลย
อืม
โอ้ย
โอ
อืม
คัน้ คันเว้าจังซี่เขามันก็พ่อเว้าอยู่เด้เนาะ
เอา
เออเออแม่นอยู่โอ้มันเข้าคักมึงรู้เพิ่นกระตุกมันวงกลมให้ล่ะ
พ่อเพชรเนาะ
แม่นครับเขาอีหลีครับบ่แม่นเว้าเล่นครับผมนี่ครับ
นี่ นี่หลักฐาน
ผู้มากอ่า
นี่หลักฐานของเพิ่น
เอาเอาเฮาเฮาก่อนก่อนอื่นที่ขอทางเข้าต้องหวัดดีก่อนเอาหวัดดีแม่
ผู้มากบารมี สวัสดีสวัสดี
อ้าว
ครัวครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่
ครับ
ผม
ะบุ้ยสาม
สวัสดีครับผม
เอา
สหายนี่เป็น
ครับ
ป้า
หายอีหลี
ครับ
เอามื้อนี้แม่
คำคมนี่หลายขนาดเนาะพ่อเพชรเนาะ
ครับเอามื้อนี้แม่ครัวคือคือสวยมือสวยเว้นกันแท้เนาะ
อืมน้อย
ว้ายก็ธรรมดาล่ะ
มือใดมือบ่สวยเดี๋ยวนี้
มือใดมือบ่สวยสี่โมงห้าโมงจังลงมา
เออ
เอาครับผมมาเบิ่งหลักฐานงวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้มาก็ขอโทษขออภัย
เออ
เอาบ่ได้มาบ่
เอฟ ซี หลาย นะครับ ผมมายามใดก็แม่ครัวก็
อืม
ไปทะลุตลอดนะพี่น้องที่ครับ ผมนี่ให้เจ็ดหนึ่ง
ของปู
นะครับ
อยู่วัดปูสี่ศูนย์นะครับพี่น้องครับ
วิ่งเจ็ดกับแปด นะครับ เลขติดก็มีหนึ่งมีศูนย์มีห้าเข้ากันเต็มเต็มพี่น้องที่ครับผม
อ้าวพอเพชรเถียวก่อนมันเข้าหนึ่งศูนย์หาอยู่บ่
อ่ะ
อัน
เลขติด
เจ็ดหนึ่งตรงๆพี่น้องที่ครับ
เขา
แม่นแม่นตัวนี้อยู่บ่
ผม
บ่บ่บ่เต็มบ่สุดตัวบ่แม่นบ่
มีอยู่
มีอยู่ครับ
มีมีห้ากับหนึ่งบ่แม่นบ่
กับศูนย์
ก็ไม่ศูนย์
พี่น้อง
เอาเอา
บ่ตัวตัวเอาเอามาเฮ็ดนี่
สำหรับเลขวิ่ง
ตัวเดียวครับอันศูนย์
บนล่างเนี่ย เต็มเต็มเลยพี่น้อง
บ่ว่างวดก่อนนั่นแหม
หนึ่งมองวัดก่อนศูนย์หนึ่งแปด
อืมตัวเก่าอีกบ่บัด
อ่าตัวเก่าอีก
เดี๋ยวนี้ก็
เลขติดมัน
อืมแต่ว่าข้อยบ่ได้เอาตัวนั้นเดะมาจับข้อยเอาตัวตัวที่มา
ครับผม
ศูนย์กับหนึ่ง
แสดงว่าของข้อยมันตัวแผ่วตัวนี้แม่นบ่
อ่าแมน
บัดนี้ก็แผ่วตัวนั้นอีกคือเก่าล่ะ
แพ้วตัวใดเนาะครับบัดนี้
โอ้
ตัวแปดนี่บ่มีคือเก่าเดะ
เออตัว
อืม
เออแปดว่ามีเขาก็บ่เอาแล้วเขาก็ตัดออกไป
อืม ตัวหนึ่งก็บ่มีเดะ
หนึ่งก็บ่มี
เอาแม่ครัว
ตัวหนึ่งก็บ่มี
ได้หลายปานใดงวดหนึ่ง
แต่ว่าแม่น
ก็ได้ยินข่าวว่าถูก
อืมได้พอได้ป่นนี่ล่ะ
โอ้พอได้ปนเนาะครับเนาะ
ว้าย
ถูกเป็นแสนๆอยู่บ่
อืม บ่ล่ะ
ไปหา ก็ไปหาก็ไปหาคนเต็มเฮียนอยู่บ่กล้าเข้าไป
ตอนใดอยู่นี่
ไปหากันไปเบิดนี่
ครับ
เว้าคัก
เอ้ย
เอ้าก็ก็เว้าคัก
ยังว่าเว้าคักอยู่
แม่นอยู่ครับผม
แล้วก็ไปหาคนเต็มเฮือน
ออกจากวัดนี่นะเลย คนหลายเลยบ่
เต็มเฮือนเต็มซ่านว่าสิ
ก็บ่เฮียก็ถามยายได้บ่จัง
เอาเหรอ
งวดนี้วัน
มื้อใด
ไป
ที่สองพฤษภาคมนะครับผม
มื้อเลขสิออกหั่นบ่
เลี้ยวแล้วล่ะเนาะ
เลขออกแล้วครับ
เลขออกแล้วหั่นบ่
หกหกกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอามื้อนี้จะมาตามแม่ครัว
โอ้
ครับผม
นะครับ แม่ครัวงวดที่แล้ว
ไปพากันไปหมดทุกคน
เลขวิ่งกับเขานะครับ
เอาเหรอ
ผมเลขจับคู่กับเขากันเต็มๆเลยพี่น้องครับ
เข้าฮอด จับคู่กับเข้าพี่น้อง
ผม งวดนี้
เบิ่งงวดงวดนี้มันสิเข้าบ่ล่ะ
จะมาขอแบ่งปันแนวทางกับ
เข้าคือเก่าครับ คนมากบารมี
แม่ครัวครับ
สิเข้าบ่ล่ะ
คนมีบารมีครับ เท่านั้นค่อยสิได้มาอยู่จุดนี้ครับ คนมีเส้นครับผม ถ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นถ้าเพิ่นบ่ฮักก็คือสิบ่ได้อยู่โดนดอกครับผม
อือหือเงินปากเป็นเนาะ
อืม
เอาก็ความจริงครับ
แขวเตรียมปากปากเป็นตัวละเนาะ
ครับผมก็ความจริงครับผม
เอางวดนี้แม่แม่ครัว
โอ้ย
ได้หลายจะต้อง
ได้บ่น้อเลขนี่เนาะ <laughs> ได้แต่หัวนี่บ่น้อ โอ้ย
เอาก็ว่าต้องไปหาว่าเป็นแต่จากหัวเว้ย เนาะเอาเอาเขียนพ่อเพชรมันสิ
อืม
สวยเฮ็ดกับเขาวเฮามันสิบ่ทัน
เอาครับผมแม่ครัวให้
ผู้ท่านผู้ท่านเพี้ยน
ท่านอันหนึ่งเขาเด้
ให้เลขวิ่งมาตัวใดครับแม่ครัวงวดนี้
เออหนึ่งเตาแก๊สนั่นล่ะแม่
วิ่งวิ่งบนล่างคือเก่าบอกแม่ครัว
แม่น
วิ่งบนล่างนะครับพี่น้องที่ อ่าวิ่งบนล่างแม่ครัวให้ตัวใดน้องวดนี้นะครับ
โอ้โห
ผม
เลขวิ่งเอาเขียนแบบพ่อเพชร
นี่เก้าแปดมันเขียนอยู่
เออ
บนล่างเลยบ่ครับ
ครับบนล่าง
เป็นบนเป็นล่างเนาะ
คุณหน่วยใหญ่พุ่นไหมแม่นหน่วยใหญ่หน่วยดำพุ่น
บนล่างนั่นแหละ
เออมันจังขึ้นขึ้นไว้
วิ่ง
เลขวิ่งแม่ครัว
หกหกหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ดเด้อ
อืม
แม่น
ครับพี่น้องที่ครับผมงวดนี้
เออ อันเฮ็ดเฮ็ดเตาแก๊สรถแม่หนึ่งเตาแก๊สรถมันบ่ล่มดอกมื้อนี้
อ่ะ หก
ซุมื้อมันล่มข่อยเลยหนึ่งพุ่น
หกกับเจ็ดเลขที่ประกบเลขติดตัวใดแม่
เลขที่ประกบบ่
ครับผม
ศูนย์สี่เก้า
อ่ะ ศูนย์สี่เก้าเนาะ
แต่ว่าประประกบบ่คือเก่าเด้อบาดเด้อ เดี๋ยวสิสิประ
เอาเอาเรียกประกบตัวใดก่อน
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
เดี๋ยวสิประกบให้ แต่ว่าใจแม่ครัวมักแบบนี้นะ
ศูนย์
ครับผม
เออไป
อ่ะว่ามา
เจ็ดศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์นะครับผม
เจ็ดศูนย์หกศูนย์
เจ็ดศูนย์หกศูนย์ หกสี่ว่ะ
เจ็ดสี่หกสี่
ครับผม
หกศูนย์
เจ็ด
เจ็ดศูนย์ติ
สี่ หกสี่พี่น้องที่ครับผม
แม่น แล้วก็สี่ศูนย์เก้าเก้าสี่
สี่
สี่ศูนย์เก้าสี่โอ้ประกบบ่คือคืองวดที่แล้วตัวนี้
แม่น บ่
เก้า
สี่ศูนย์
ตัวใดเนี่ย
สี่ศูนย์เก้าสี่
กับเก้าสี่นะครับผม
ถือก็เลขงวดนี่
สี่ศูนย์เก้าสี่พ่อเพชร
เอาบัดนี้
ถือแล้ว
อันใจของแม่ครัวมักแบบนี้นะ
ไป
ครับผมโอ้มักนี่
มักตัวใดที่สุดในนี่ครับ
แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแผนใหม่ตัวนี้
ศูนย์สี่เก้า
แม่นมักเจ็ดศูนย์
ศูนย์สี่เก้า
มักเจ็ดศูนย์
มักเจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
มักเจ็ดศูนย์กับสี่
ครับผม
เงินนี่บ่
ศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์ตัว
แม่น
เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดสี่
เน้นเนาะ
หกศูนย์
เปิดเปิด
เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่
โอ้ยสอบไปสอบเมื่อวานไปเลย
ตัวเล็กวิ่งตัววิ่งไม่ขั้วนี่
หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้า
เน้นตัวใด
หกกับเจ็ด
เด่นตัวใด
สี่
บ่เด่นตัวใดเ
ครับหกกับเจ็ด
สี่ศูนย์
พราะว่ามีหกกับเจ็ด
ครับ
ที่หกกับเจ็ด
สี่เก้า
หกกับเจ็ด
เด่นตัวไหนเด่นเด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
ครับเด่นที่เจ็ดด้วยพี่น้อง
เด่นที่เจ็ดเด้อ
ครับเด่นเจ็ดพี่น้องไอซี่
แม่น ตัวมากที่สุดคือเจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์ตัวรองก็คือเจ็ดสี่นั่นล่ะ
เอา
เจ็ดสี่
ครับผม
แต้มไปหน่อยๆเพราะตัวรองแต้มไปหน่อยๆเออ
ครับแต้มหน่อย
อืม
นั่นล่ะ
ทดลอง
ตัวรอง
ซุ่มนี่
งวดที่แล้วก็ซื้อสามตัวหั่นเด้
เออ
ซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์
โอ้ครับผม
งวดที่แล้วบ่ซื้อเต็มสูตรเด้
ครับผม
โอ้ครับผม
อันอันนี้เต็มสูตรบ่
อันนี้เตรียมสูตรแล้วบ่ครับ
บ่ เออก็เต็มสูตรอยู่แต่ว่างวดที่แล้วซื้อสามตัวซื้อเจ็ดหนึ่ง
โอ้งวดที่แล้วเจ็ดหนึ่ง
กับแปดศูนย์กับอันเจ็ดศูนย์เท่านั้น
โอ้ครับผมงวดที่แล้วนี่เนาะ
งวดนี้ก็สิซื้อซ้ำนั่นล่ะ
โอ้งวดนี้ก็ซื้อซ้ำเก่านี่
ซื้อสิแต้มไว้นั่นล่ะ
โอ
ครับผ้ม
แต่ว่าผู้ใดอัน
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นมักก็ให้เพิ่นซื้อเอา
เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่
ครับผม
แม่น
นะครับพี่น้อง
คัน เอฟ ซีซื้อ
อันนี้ในใจแม่ครัวมักซื่อๆเดะนี่
ครับผม
ครับผม คัน เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ที่ซื้อเบิดก็บ่ห้ามเพิ่นเนาะ
บ่ห้าม
เอออย่าห้ามเพิ่นเด้อ
แม่นบ่ห้ามจั่งใดก็บ่ห้ามห้ามบ่ฟังเดะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
หามอะไรเราเงินเงิน
ห้ามบ่ได้
บ่
เออเงินเพิ่นเนาะ
หาบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
เออ
ครับ
บ่แม่นว่าเงินเพิ่น
เออ
คันใจประสงค์แล้วมันห้ามบ่อยู่ตั่ว
ครับแม่นคันใจประสงค์แล้ว
ครับผม
แม่น
คือบักแง้วโลนขวัญนี่เนาะ
แม่น <laughs>
ใจประสงค์ส่งกางเกงก็ได้ซื้อนุ่งบ่
แม่นก็สิไปส่งกันตั่ว
อืม
เอาขอบคุณขอบคุณแม่ครัวครับผมมา
ค่ะ
ครับผม
รบกวนเวลาครับนี้นะครับผม
เอาลองหน่อยๆเด้ออย่าไปลองหลายเด้ออย่าไปยามนำแม่ครัวหลายเด้อ
ครับนี่แหละครับ
ครับผมครับ
มันสิ
ผม
ครับครับ
เป็นแนวทาง
ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> แม่น
เนาะครับ เป็นแนวทางของแม่ครัวปูสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ
แม่นลองเบิ่งหน่อยๆ
ทางเดินทางเลือกของเพิ่นครับ คนมีสบคนมี อ่า ญานวิเศษเนาะครับเนาะเฮ็ดจังได๋ก็
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
คือครับผมซื้อจังได๋ก็ถูกรับตา
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อแม่ครัวปูสี่ศูนย์ให้ต่องวดละพี่น้อง ให้มาแล้วต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือหลักฐานของเก่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเจ็ดหนึ่งตรงๆ ให้เน้นเจ็ดหนึ่งกับแปดศูนย์ เนี่ย คือหลักฐานของงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหก ขั้นบ่เข้างวดงวดวันที่สิบหกนี่ว่าจิ ล่าบวชบ่ได้บวชเนาะพี่น้องเข้าตรงๆบาทในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหก ให้มาหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด เลขประกบก็ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้าได้พี่น้อง ส่วนเลขวิ่งให้หกกับเจ็ดให้เน้นที่เจ็ด จับคู่ก็มีเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่สี่ศูนย์ เก้าสี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นเจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพัน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกหลังวันแรงงานเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคขอให้หมานขอให้รวย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม